สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มีเจ้าหน้าที่มานะครับผมสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
เอาพี่ล้อมมากันดิ
เออใช่ใช่ใช่โท
เกรถ
รหาพี่ไม่เออ
เอาพี่ล้อมกันดิ
เดี๋ยว ขับมาเลยขับมาเลยขับมาเลยเดี๋ยวถือให้กล้องเดี๋ยวถือให้
เอ้ยมา
เอามีเจ้าหน้าที่มานะครับผมมีเจ้าหน้าที่มา
เอาพี่ล้อมเดี๋ยวพี่ล้อมเปิดเดี๋ยวนี้นี่
เออ ถ่ายคลิปทันอย่างเดียวที่ถ่ายคลิปทันอย่างเดียว สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องนะมีเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเจ้าหน้าที่มาแล้ว เจ้าหน้าที่มาแล้วครับผมเจ้าหน้าที่มาแล้ว โอ้โห ป้ายนะครับมีเจ้าหน้าที่ติดป้ายมาแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เอาไม้กับป้ายมา
ป่าไม้นะครับเอานำป้ายมาพ่อแม่พี่น้องนะ
ไปเด้อค่ะ
ขอถ่ายหน่อยเด้อ
ป้ายเอาเก่า
ปักแนว
เอาป้ายเก่าออกแล้วก็เอาป้ายใหม่มา
เจ้าหน้าที่ทำป้ายใหม่มาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับทำการปักแนวนะครับ
ครับมาดูด้วยกันนะครับทุก คน
ป่าไม้อ้ายครับ
ก็คือจะล้อมรั้ว
ย้ายป้ายเก่าออกนะพ่อแม่พี่น้องนะย้ายป้ายเก่าออก
กรมป่าไม้เอกมาประมาณเกือบ10 คน
ครับ ป้ายใหม่
ถ้าเต็มวงก็36
เอารั้วแบบที่เป็น ไม้มากั้น
ป่าไม้ก็
เอาไม้ มากั้นด้วย เอานะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาดู
จะมาตีแนวรั้วเนาะ
ดูว่า
มาตีแนวรั้ว
ทางเจ้าหน้าที่จะตีแนวรั้วจากตรงช่วงไหนไปถึงช่วงไหนนะครับ
มาดูระยะอีกทีหนึ่งนะครับ
ทีนี้ก็จะได้รู้แนวว่า ตรงช่วงไหนเราเข้าได้ไม่เข้า